ตรึกก็คือการนึกถึงดวงใสๆอย่างสบายๆคล้ายๆกับเรานึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคย หรือสิ่งที่เรารักเนี่ย ถ้าคุ้นเคยมาก เห็นจนเจนตาก็จะนึกได้ง่าย รักมากก็นึกได้ง่ายเหมือนกัน ให้นึกคล้ายๆอย่างนั้น ตรึก คือการนึกเบาๆอย่างนั้นนะจ๊ะ ไม่ใช่เพ่งลูกแก้ว ไม่ใช่ไปเค้นภาพ ให้ นึกเบาๆสบายๆ เห็นได้แค่ไหน หรือนึกได้แค่ไหนเนี่ย ก็นึกอย่างนั้นไปก่อน นึกไปเรื่อยๆอย่างสบายๆไม่ต้องเร่งร้อน ทำใจให้ใส บริสุทธิ์เยือกเย็นทีเดียวนะจ๊ะ ให้ใจใส บริสุทธิ์เยือกเย็น นึกได้แค่ไหนเอาแค่นั้นไปก่อน แม้ไม่ชัดเจนก็ไม่เป็นไร ชัดแค่ไหนเราก็เอา ไปแค่นั้นก่อนนะจ๊ะ นั่นน่ะนึกอย่างนั้นแหละเรียกว่าการตรึก คือนึกเบาๆสบายๆแล้วก็นึกให้มันต่อเนื่องกันไป อย่าให้เผลอจนกระทั่งใจแบบ ไปคิดเรื่องอื่น แต่ถ้าอดไปคิดเรื่องอื่นไม่ได้ก็ปล่อยมันไปช่างมัน อย่าไปรำคาญ อย่าไปกังวล อย่าไปคิดว่าความฟุ้งเนี่ยเป็นอุปสรรค ต่อการนั่ง ไม่ต้องคิดทั้งนั้นเฉยๆ คือพอรู้ตัวแล้วก็ดึงใจกลับมาใหม่ มาเริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆยอมเริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆคล้ายๆกับนักเรียนอนุบาลนะจ๊ะ ยอมตรงนี้ไปก่อน ส่วนมากมักจะยอมกันไม่ค่อยจะได้ แต่เพราะยอมไม่ได้จึงเกิดปัญหานี่แหละ ทำให้การปฏิบัติธรรมไม่ก้าวหน้า อย่าฟังผ่านนะลูกนะ สำคัญนะ เพราะไอ้ความไม่ยอมเนี่ยบางทีติดมา10 ปีก็มี10 กว่าปีก็มี บางคน20 ปี ระหว่างนั้นก็เตือนย้ำบ่อยๆ แต่ก็ฟังผ่าน ไม่ได้ เป็นข้อคิดสะกิดใจ จนกระทั่งท้อเบื่อการนั่ง ก็มาถามดูเป็นเพราะอะไร หาสาเหตุ อ๋อ ก็เพราะไม่ยอมนั่นเองเนี่ย ไม่ยอมทำใจเนี่ยเหมือนคนไม่มีเงินเนี่ยต้องยอมรับว่าเราน่ะไม่มีเงิน มันไม่มีเนี่ย ก็ยอมรับไปก่อน อันนี้ก็เหมือนกันเราก็ยอมรับไปก่อน ว่ามันมีให้ดูแค่นี้เนี่ย มันไม่ชัดแต่เหมือนเอาของ หรือเอาดวงแก้วเนี่ยไปตั้งไว้ในที่สลัว หรือในที่ไกลๆเนี่ย มันมองไปทีไรมันก็ไม่ชัดเจน ก็ต้องยอมรับก่อนว่ามันมีให้ดูแค่นี้เนี่ย เราก็ดูไปแค่นี้ จะไปเพ่ง แบบคนตายหยีหรือจะไปบังคับหรือไปเค้น ให้มันชัดยังไงมันก็ไม่ชัดหรอกต้องยอมนะ ยอมไปก่อน ต้นกล้าไม้ที่ปลูกยังเล็กๆแล้วก็ต้องยอมรับว่า จะไปเคี่ยนไปตีมันจะใส่ปุ๋ยแค่ไหน ไปขู่เข็นไปอ้อนวอนแค่ไหนว่าให้ออกลูกเดี๋ยวนี้เนี่ย มันไม่ออกหรอก มีแต่ที่เขาเล่นกลนั่นแหละ แต่สิ่งที่เป็นจริงมันไม่เป็นอย่างนั้น ต้องยอมรับนะลูกนะ อย่าฟังผ่านนะ ยอมรับนะลูกนะว่า ต้นกล้าอ่อนเนี่ย มันยังไม่มีลูกหรอก ไม่มีดอกไม่มีผล นะลูกคนไหนที่ทำสวนนะทำไร่ ทำนาจะเข้าใจนะ ว่ามันต้องยอมรับ ยอมรับแล้วทำไงต่อก็ทำใจสบาย เหมือนผู้เข้าใจชีวิต เข้าใจต้นไม้ เข้าใจ เรื่องของประสบการณ์ภายในดีพอสมควร ยอมก่อนนะลูกนะ ยอมว่า มันมืดก็ต้อง ยอมไปก่อนว่ามันมืด ถ้านึกภาพขึ้นมาเนี่ยมันเห็นได้ แค่ไหนก็ เอาแค่นั้นไปก่อน ใจเย็นๆทำเหมือนปลูกต้นไม้อย่างที่ยกตัวอย่างนั่นแหละ มัน รดน้ำพรวนดินขจัดวัชพืชใส่ปุ๋ย ค่อยๆประคับประคองกันไป เดี๋ยวกล้านั้นก็จะค่อยๆเจริญเติบโตขึ้น ทุกวันนั่นแหละ มันทุกวัน ยิ่งไอ้เงาของเราเนี่ยไปทับต้นไม้เนี่ย หมายถึงว่า เราต้องเอาใจใส่มันนะ เอาใจใส่ ไปดูอย่าเผลอ ทุกอย่างเผลอเป็นเสร็จ ไม่ว่าเรื่องคนสัตว์สิ่งของ อย่าไปวางใจเชื่ออย่าเพิ่งไปวางใจ เผลอไม่ได้ จะเป็นคน สนิทชิดชอบ จะเป็นอะไรกันแล้วแต่นะอย่าเผลอ เชื่อแต่อย่าเพิ่งวางใจ ต้นกล้านี่ก็เหมือนกันนะ อย่าเผลอลืมรดน้ำล่ะ ลืมไปดูนะ ลืมขจัดวัชพืช ลืมพรวนดิน ลืมใส่ปุ๋ย คอยดู ว่าอะไรที่มันจะ ทำให้ ต้นกล้า ปลอดภัยแล้วก็เจริญเติบโต อย่างงดงามเราก็ทำอย่างนั้น ต้องให้เงาเจ้าของเนี่ยไปทับต้นไม้เขาอุปมากันอย่างนั้น ก็ต้องให้ใจของเราเนี่ย เข้ามาครอบคลุมที่ศูนย์กลางกายฐานที่7บ่อยๆที่บอกให้ลูกทุกคนว่าก่อนนอน เอาใจวางไว้กลางกาย จะได้หลับฝันดีหรือไม่ฝันเลย ตื่น เราก็เอาใจ ไว้กลางกาย เป็นสิ่งแรกที่เราจะต้องนึกถึง จะเข้าห้องน้ำห้องท่าอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน ใจ ก็มันนึก เอาไว้เรื่อยๆทำความรู้สึกไว้เรื่อยๆไว้ตรงกลาง จะทำมาหากินก็ทำอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องยอมรับว่ามันมีให้ดูแค่นี้ก็ดูไว้แค่นี้ และผล หรืออานิสงส์ที่ได้รับจากการยอมรับอะไรเกิดขึ้น ใจมันก็เย็นนะ พอใจเย็นหนักเข้าใจมันก็ใส ไม่มีความขุ่นมัวเลยเนี่ย ไม่ฮึดฮัดไม่หงุดหงิด ไม่งุนง่านไม่ฟุ้งซ่านไม่รำคาญใจ พอใจใส ดวงมันก็ใสตาม ที่มืดก็ใส ที่ไกลก็ใกล้ เหมือนเอาดวงตั้งไว้ไกลๆมันก็ค่อยๆใกล้กันมา พอจะเป็นเนื้อเป็นตัวเป็นดวงขึ้นมาได้บ้าง ค่อย รู้สึกอบอุ่นใจเนี่ย ปีติใจภาคภูมิใจ ที่ว่า มันชัดขึ้น เมื่อใจเราเย็นและยอมรับ ว่ามันได้แค่นี้ก็แค่นี้ แล้วมันก็มีอานิสงส์ต่อไปอีกถ้าเรายอมรับต่อไปว่า ตอนนี้มันชัดมา 10% แล้ว เราอย่าไปบีบไปเค้นไปบังคับยังไงเลยเนี่ย การฟัก ไข่ให้ออกมาเป็นตัวมันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกัน ไม่ใช่พอนั่งทับปุ๊บออกมาเป็นตัวเลย ลูกไก่เจาะกระเปาะไข่ออกมามันก็ไม่ใช่ แม่ไก่ยังยอมรับนะว่าต้องค่อยๆกกไป นะชาวสวนชาวไร่ชาวนายังยอมรับอย่างนั้น เราก็ยอมรับไป พอเห็นได้ 10% แล้วก็ทำใจอย่างเดิมอีกอย่าเปลี่ยนวิธีการเด็ดขาด ไปได้ยินคนอื่นเขามีประสบการณ์ภายในดีกว่าเราเนี่ยกลับมานี่ จะคิดหาวิธีปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพื่อจะให้ดีเท่าเขา อย่าคิดนะลูกนะ นโบราณก็ต้องบอกว่าเห็นช้างขี้แล้วก็อย่าไปขี้ตามช้าง ช้างก็คือช้าง เราก็คือตัวของเราน่ะ เขาทำได้อย่างนั้นน่ะ เราแค่คิดแค่นี้พอว่าสักวันหนึ่งเราก็ต้องได้อย่างนั้น แต่ในวันนี้ เรายอมรับว่า เราได้ 10% แล้วเราก็ค่อยๆสั่งสมไป คงจำกันได้ว่าหลวงพ่อบอกว่า ไม่มีทางลัดอื่นใดเลย ที่จะทำให้ เรามีประสบการณ์ภายในที่ยิ่งยิ่งขึ้นไป นอกจากความเพียรและทำถูกวิธีเท่านั้นแหละ คือต้องทำสม่ำเสมอ ทุกวัน ทั้งวันได้ก็ยิ่งดี ทั้งวันไม่ได้เราก็เอาเป็นช่วงๆไป ทำช่วงเช้าได้ เอาวันพรุ่งนี้ก็อาจจะช่วงสาย แล้วมันก็ค่อยๆเต็มวันไปเองแหละ เพราะใจของเราเนี่ยยอมรับ มันก็หยุดพอหยุดมันก็เย็น พอยอมมันก็หยุดพอหยุดมันก็เย็นพอเย็นก็เห็นภาพชัดขึ้นกว่าเดิม จาก 10% ก็เป็น 20 20% เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลง ที่ชัดเจน เหมือนเลี้ยงลูก ค่อยๆเลี้ยงก็เห็น การเปลี่ยนแปลงของลูกรักเราเนี่ยได้ชัดเจน ปลูกต้นไม้ก็ดี ก็เห็นการเจริญเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆแหละ ให้ได้ชื่นใจขึ้นมา เราก็ยังยอมอย่างเดิมอะยอมรับประมาณเท่านี้ หยุด พอยอมมันก็หยุด พอหยุดมันก็เย็น พอเย็นก็เห็นภาพเอาชัดกว่าเดิมอีกแล้ว จาก 20 เป็น 40% รักษาตรงนี้ อย่าให้มันเสื่อมลงมา แม้มันไม่เจริญขึ้น ก็ให้มันคงที่เอาไว้ จำนะลูกนะจำนะ จำและทำด้วย รับทราบแล้วก็รับปฏิบัติด้วย ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ 40% ยอมหยุดเย็นยอมหยุดเย็น ไปเรื่อยเดี๋ยวก็ 50% เห็นไหมจ๊ะว่า ถ้าเรายอม หยุด เย็น เดี๋ยวก็เห็นแหละ จ้าขึ้นเรื่อยๆเราก็มีความสุขเพิ่มขึ้นและเป็นสุขทุกครั้งที่นั่ง จะไม่มีความรู้สึกว่าฝืนนั่งหรือพยายามที่จะนั่งให้มัน เกิดสมาธิให้มันสงบ ไปได้ยินใครเขาพูดก็ฟังไว้ เขาปฏิบัติดีมีประสบการณ์ไว้ใน ก้าวหน้าของเราก็ ชื่นชมอนุโมทนากับเขา แต่อย่ามาน้อยเนื้อตามใจว่าเราไม่เท่าเขา หรือกลับมาเร่งจะให้เท่าเขาเหมือนเขาเลยดียิ่งกว่าเขา อย่านะลูกนะอย่าทำ เราไปเห็นอีกสวนหนึ่งโอ้โหต้นไม้มันใหญ่ สวนที่บ้านเราเอาเพิ่งสูงแค่เมตรไอ้สวนอื่นเขา5 เมตรไปแล้วเนี่ย เราจะพยายามไปรีดไปเค้นยังไงจะไปดึง ให้มันยืดก็มันไม่ยืดหรอก มันก็มีขบวนการสั่งสมของมันเหมือนกัน ค่อยๆเติบโตขึ้นใจภายในก็เช่นเดียวกันต้องค่อยๆสั่งสมความละเอียด และก็หมั่นสังเกตนะ ว่าเรามีความสุขเพิ่มขึ้นในการนั่ง เพราะว่า เราไม่เร่งร้อน เมื่อเราไม่เร่งร้อนเรายอมเราหยุดเราเย็น ยอมรับชีวิต อย่าไปสปอยชีวิตมันมากนะ ยอมนะ ใจเย็นๆสบายๆมันก็เบิกบานยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆความเบิกบานความสุขที่อยากจะนั่ง นั่นแหละ จะเป็นพลังส่งให้ เราก้าวหน้าขึ้นทุกวัน และนอกเวลานอกเหนือจากนั้นก็หมั่นสังเกตว่า อะไรจะเป็นเครื่องเสริม ให้ ใจเราก้าวหน้ากว่านี้เนี่ย เหมือน มะม่วงเนี่ยเขาเสริมราก มันรากเดียวต้นเดียวเนี่ยสูงขึ้นไป มันไม่แข็งแรงเอาเสริมราก ที่โคนต้นเอาสัก2 ราก3 ราก5 ราก ให้มันแข็งแรงขึ้น เอาเราก็เสริมดิ ศีลห้าเราให้บริบูรณ์ ศีลแปด แบบเดินสายกลางนะทุกวันพระ ทุกวันโกน หรือหลังวันพระวันหนึ่งเราก็ถือกันไป ถือวันพระเป็นที่ยอมรับในสากลโลก เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องเพศเรื่องเดียวมันยังเกี่ยวพันกับการรับประทานอาหารการ อะไรอีกหลายอย่างที่ต้องเกี่ยวข้องกับสังคมเขา ก็ถือแบบสายกลาง ทานบารมี แล้วก็สั่งสมไป ศีลแล้วก็รักษา แล้วก็ สำรวจจิตใจของเราเนี่ยให้มันผ่องใสเสมอ อย่าให้ขุ่นมัว ให้อารมณ์ดี อยู่เรื่อยๆมันดักความคิดในใจ ว่าอะไรเป็นกุศล อะไรเป็นอกุศล อะไรเป็นกลางกลาง อะไรเป็นบุญ อะไรเป็นบาป อะไรไม่ใช่บุญใช่บาปแล้วก็ หมั่นสังเกต เหมือนร่างกายของเรานอกจากรับประทานอาหารธรรมดาแล้วเนี่ย ยังมีอาหารเสริมขึ้นมาอีก เพื่อพยุงร่างกายของเราให้แข็งแรง และยังไม่พอยังต้องออกกำลังกาย ต้องพักผ่อนให้เต็มที่ มันต้องมีเครื่องช่วยเสริมขึ้นมาอย่างนี้ ใจก็เหมือนกันนะลูกนะก็หมั่นสังเกต นะดักความคิดในใจ ถ้าหากเป็นอกุศลเราก็ ไม่รับไว้ แต่ถ้ามันเกิดเราก็ต้อง ทำเฉยๆกับมัน มันอยู่กับเราไม่นานแล้วเดี๋ยวมันก็ผ่านไป มันเกิดชั่วคราวเดี๋ยวมันก็ดับ พอเกิดขึ้นตั้งอยู่เดี๋ยวอารมณ์นั้นก็ เสื่อมสลายหายไป นี่คือเครื่องเสริมนะจ๊ะ พอเสริมอย่างนี้หนักเข้าเนี่ยเวลาเรามานั่งธรรมะ ใจมันจะรวมไปเร็ว เอามาวานนี้ถึง 50% แล้วเอาวันนี้เราก็นิ่งใจ เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่มันก็ไป 50% อีก ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะลูกนะยอมมันไปก่อน เราเข้าออกเข้าออกตรง 50% นี้ให้คล่อง เราเข้าเอาวันนี้ได้ 50% เราก็รักษาตรงนั้นเอาวันพรุ่งนี้ได้อีก 50% ต่อไปมันจะชำนาญ ชำนาญมากเข้า แต่เดิมนั้นต้องใช้เวลา1 ชั่วโมงถึงจะไปถึง 50% ต่อมาเนี่ยแค่ครึ่งชั่วโมงก็ถึง 50% แล้วนะ ต่อมามันก็ลดลงมาเรื่อยๆจนกระทั่ง แค่5 นาทีมันก็ถึง 50% แล้ว ประสบการณ์ภายในเห็นดวงชัดแค่ 50% แล้วเนี่ย ฝึกจนกระทั่งคล่องไว้เลยตรง 50% เห็นไหมเราไม่เร่งร้อนเลยว่าจะต้องให้ถึง 100% หรือยิ่งกว่า 100% พอทำอย่างนี้หนักเข้า มันก็ก้าวหน้าไปเองแหละ หนทางที่เราเดินบ่อยๆหญ้ามันไม่รกหรอก แล้วเราก็จะเจนทาง คุ้นเลยอันไหนตรงไหนมีก้อนอิฐก้อนไหนตรงไหนมีตอ มีหลุมมีบ่อ มี สิ่งที่ไม่ดีตรงไหนเราก็หลบเลี่ยงได้ ทางเดินของใจนี่ก็เช่นกันนะจ๊ะ ทำให้มันคุ้นเดี๋ยวเราก็จะรู้ว่าอ๋ออันนี้มันเป็น หลุมเป็นบ่อเป็นตอ ของการปฏิบัติธรรม มันสะดุดทุกทีเวลามาถึง อย่างนี้เราก็สังเกตออก และในสุดมันก็จะชำนาญไปเรื่อยๆ จาก 50% ก็เป็น 60 70 80 90 แม้ 100% แม้ 100% แล้ว ยอมหยุดเย็นก็ยังต้องเอามาใช้นะลูกนะ ยอมว่าเราเพิ่งได้ 100% แต่คนอื่นเขา 200% ไปแล้วนะ ยอมไปก่อนโอ้ตอนนี้เราถึงดวงนะ แต่เขาถึงกายภายในไปแล้วนะ ช่างเขานะลูกนะ อย่าลืมใช้วิธีเดิมนี่แหละวิธีเดียวเท่านั้น เมื่อรับประทานอาหารใช้วิธีเดียว คือตักข้าวเข้าปาก วิธีเดียวเลย แต่ใส่ทางเจาะจมูกเจาะคอไอ้นั่นมัน ผิดธรรมชาติ แต่โดยธรรมชาติวิธีเดียวเข้าปาก ฟังเสียงเหมือนกันวิธีเดียววิธีเดิมนั่นแหละ คือต้องผ่านช่องหูนะ ต้องผ่าน ตรงนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย การทำให้ ก้าวหน้าก็ใช้วิธีเดิม วิธีเดียวเท่านั้นแหละ เพราะฉะนั้นเราเห็นดวงชัดใสจำทีเดียวนะ กลมดิกสว่างเจิดจ้า ทำไมไม่เห็นกายภายใน เหมือนอย่างคนอื่นเขาเห็นนะ เอาละสิ ไอ้ตัวอุปสรรคมันสอนเราในตัวแล้วนะ นั่นแหละไอ้ตัวอุปสรรคพยายามมามันมาเคาะในใจเราละมันมากระซิบในใจว่า เราเห็นดวงขนาดนี้มันน่าจะเห็นกายแล้วนะ ทำไมมันไม่เห็น เนี่ยไอ้ตัวนั่นแหละ มันกระซิบอยู่ในใจอย่าไปเชื่อมันนะลูกนะ เราก็ยังทำยอมหยุด และก็เย็นต่อไปนะจ๊ะ เย็นไปเรื่อยๆไม่ช้าหรอกจะเร็ว ทำที่หลวงพ่อบอกจะเร็วมากๆและนั่งจะมีความสุขทุกครั้ง จะมีความสุขทุกครั้ง ถ้านั่งแล้วไม่มีความสุขก็อย่าไปนั่งมันเลย นั่งไปทำไมถ้าอยู่เฉยๆสุขมากกว่านะ ก็เพราะว่านั่งมันผิดวิธีจึงไม่มีความสุข จึงไม่ได้รับความสุขที่เกิดจาก การเจริญภาวนา ไปเกิดความสุขจากการนั่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเรายอม ป่ะได้ดวงยังไม่เห็นกายก็ช่างมัน สองตัวนะช่างมัน อีกสามตัวคือยอม หยุดแล้วก็เย็นยอมว่าเราได้แค่นี้ หยุดใจใจมันจะได้หยุด แล้วมันก็จะได้เย็นใจ พออยู่เย็นนะพอใจอยู่เย็นมันก็เป็นสุข เราคงเคยได้ยินนะอยู่เย็นเป็นสุขอยู่เย็นเป็นสุข อยู่ร้อนนะมันเป็นทุกข์อยู่ร้อนเป็นทุกข์ อยู่เย็นเป็นสุข จำนะลูกนะจำไว้ให้ดีๆจำได้แล้วต่อจากนี้ไป นิ่ง ตรงกลางอย่างสบายๆเราถึงตรงไหน ยอม หยุด แล้วก็เย็นนะลูกนะต่างคนต่างทำกันไปเงียบๆนะจ๊ะ